สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันนี้เรามา
เอามาขอกันที่เก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ หาเห็ดหนองแรหน้าแรครับเนาะครับผมเห็ดน้ำหมอยครับ
ไปหาเห็ดแดงก็คิดฮอดเห็ดนาแลเนาะจ้ายานมันหมดก่อน
ครับ ครับ
ก็เลยเฝ้ากลับมาเก็บเนาะจ้าเนาะมื้อนี้
ครับ
จะได้กลับมาลุ้นมาชมกันเนาะจ้าว่าจะได้หลายบ่หลาย
ครับผม พิกัดอำเภอสันกำแพงนะครับเนาะครับ
มื้อนี้มากันสองคนเนาะจ้าเนาะ
ครับผม
ไปมาลุ้นมาชมเนาะจ้าเนี่ยนี่นั่งเฝ้าเห็ดแล้วเนี่ย
ครับ
เก็บเลยจ้าเก็บต่อเนาะ
เอ้ย
โอ้เห็ดนาแลก็ยังหลายอยู่จ้ะนึกว่าแต่มันสิหมดเป็นห่วงอยู่
มา
ย่านเพิ่นหมดเนาะ ก็เลยฟ้าวมากันจ้ะ ยังมีเม็ดหน่อยหลายอยู่นะจ๊ะเนาะ
ครับ
จะได้รอลุ้นเห็ดแดงกอเฮาก็ยังบ่ออกเฮาก็มาทางผีก่อนเนาะ
ครับ
ฝนตกแล้วไหมเนาะจ้ะ โอ้ยดอกจุ่มหน่อยเนาะ
ครับ ดูครับ
อืม
นกหน่อยใช่ไหม ไหนบอก
หมดอายุแล้วว่าจะ มันอันนี้เนาะมันถือฝนวันนึงนี่
ครับ
น่าเสียดายถือน้ำฝนเริ่มเฒ่าจ้อย สามสี่มื้อนี่แล้วเนาะจ้ะเฮ็ดออก
ครับสี่วันมานี่แล้วเนาะ
ดอกหน่อยเพิ่นอยู่เนาะ มันสิเน่าครึ่งนึง
ตูมครับเนาะ อ๋อตูมสวยๆสีม่วง
อืม เฮาเฮ็ดกอยังต้องรอก่อนเด้อจ้ะ
ครับ
ต้องรอทางพะเยาออกก่อนเนาะบ้านสาวแหน่จังสิออก สองดอกงามๆเล่มเก็บเฮ็ดหน้าแหล่ก่อนเนาะจ้ะ
ครับ
จานเพิ่นหมดก่อนเนาะ ถ้ามาเก็บมื้อนี้หมดแท้ๆเลยนี่
ยกมุยเนาะ ฝนตกเนาะ
ยุบละ
นี่ครับเนาะ
เห็ดลังแหล่ก็มี น้ำห้อย น้ำห้อย
ดอกครับ
ดอกหน่อยก็มีเนาะมาใช่ออกไหม
ครับ น้อยๆก็มี จีครับ เห็นบ่ อีกดอกนึงครับตอนนี้ กับจี
มื้อนี้พามารอเก็บเห็ดนี่กันเด้อจ้ะเสียดายเพิ่นเนาะ
ครับ
จะหมดแล้ว เด้อจ้ะ
อีกดอกครับ ลอก
สียังกับ
สีกับหินเลยครับลอกตาของ
ใส่งานมันหลายสันดิ
ตกแต่มันเป็นขี้ดินเลยเนาะ
แตกอาใส่ขี้ดิน
เอาสแนทยกมาหินออก
โอ้นั่นน่ะ มันก็มีอีกสองดอกโอ้ยเก็บไปเก็บมานี่จ้ะเนี่ยเม็ดหน่อยยังมีอยู่นั่นนั่น
น่าจะมีอยู่นะครับ
แม่นมืออื่นก็สิมีอีกอยู่บ่จ้ะเนี่ย มีแล้วเนาะ
ครับมีเรื่อยๆครับ ตั้ง
เฮ็ดน้ำมวยนี่ออกด้นเนาะ หามือเด้อถ้าเป็นมืออื่น ดอกตีดขี้ดินเนาะ
ครับ
<laughs> ยังเมามันกับการเก็บเห็ดนาแล้ว
แอบนี่ไง งามอยู่เนาะ
จ้า
ครับ สองดอก
มาหาเห็ดตอนนี้กำลังออกใหม่พอดีเนาะ
นี่ครับ
เนาะติดกัน
สีอ่อนอองตอง
สองดอก ดอกงามคัก
ใครครับใครใครอย่างครับ
ใครยังนี่
น้องดูใคร งูเหลืองบ่
ขาวมั้งเลิกป่ะนี่ นี่จ้ะสีขาว
อืม งูขาวเนาะครับ
ไข่มันยังหน่อยๆไข่ละงูบ่จ้ะ ยังหน่อยอยู่เนาะนี่
ครับ
ไว้นี่ก่อน มื้ออื่นมาอันนี้ไหม เก็บไหม โอ้ยเก็บเห็ดหนาเรียมือได้กระมวลเก็บเห็ดลังแน่
ครับ สองดอกนะ สองดอกงามๆครับ งามๆแต่เปื้อนดินหน่อย <laughs> ฝนตกครับ
นะเพิ่นออก
อยู่ในหลืบหินครับ นะระวังจกเลย
แต่ดอกงาม
พ่นนะมันดอกนะ
ไหนโอ้
เดี๋ยวครับ
สวยเนาะ จกเอาก่อนได้จ้ะอยู่ในหลือบนหิน
ระวังสนะ จะมีแมง แมงป่องแมงหยัง ตะขาบ
ดอกแตกสับ ออกก็ออกจุ่มกันเนาะ
ครับ
นะลูกน้อยๆเพิ่นยังหลายอยู่ อันนี้เอากับมันแตก
ที่ดินครับ ตก
สองดอก
หนึ่งดอก
ดอกนี้ไหม
สีงามเนาะ
คืองามค่ะแท้ จุ่มสวยจ้ะ นัดอยู่ในบางหินมันจะเนี่ย เงียบแล้วป่า คนไปเมื่อหมดเหรอจ๊ะ เห็ดที่มันบ่กินนะ หลายหลายเนาะที่คนเขาบ่กินนะจ๊ะ
ขนาดเนาะ
ดอกเป็นสีขาวไปแฮะคือบักหินไปฮะเนาะ
หอมที่เหมือนกันหมดเนาะ
ดอกมันใหญ่นะ
เป็นปลาหญ้าเนาะ
อ๋อดอกมันใหญ่นึงเนี่ย
งามครับเนาะ หนา
โอ้ย ถ้าเฮ็ดล้างแหล่ไปจะสีเหมือนเนาะจ้ะ โอ้ย โอ้จะดอกงามๆดีตัวแข็งอยู่ พุ่นจ้ะข้างเทิง ยังดีอยู่ไหม
ดอกนะครับ
จ้าดอกนี้ก็ใหญ่เนาะ
ครับ
ขาวทอง แข็งเป๊ก จี้มันน่ะเห็นบ่ ไปหาลงเมื่อละจ้ะบัดนี้ ว้าย เนี่ย
อืม
ปาดข้าง บางดอกก็งามงาม
ดอกนะครับ อืม
บางดอกก็เหลือครึ่งหนึ่ง โอ้อันนี้เน่าแล้วจ้ะเนี่ย
เอาละครับ กลางจีนมันก็มีนะสายนะ
เนี่ย มื้ออื่นเช้าเนี่ยจะมานี่เด้อจ้า คอยไปเก็บเห็ดแดงเนาะ <laughs> เห็ดแดงออกมาท่านหลาย ออกจากไหนนี่
อ่ะให้ได้ออกเลยครับเนี่ย
ปีนขึ้นห้องท่องก็มี <laughs> อยู่ข้างล่างก็มี
เฮ็ดแฝด
เห็ดแฝด
มีงามขนาดครับ ได้บอสเนี่ยคิปเปอร์
มีขี้เปื้อบ่ได้
คิปเปอร์มันได้เนาะ จุ่มน้ำห้อนล่างได้อยู่ นี่มันจีสเนี่ย ปลานี่มีกล้วยไม้เนอะครับ เป็นปลาในนี่เนาะ ไม่ใช่ปลาลึกครับ สองดอกครับนะ เดี๋ยวจะเหมาะเนอะ
โอ้ย เอามีดสอดทางไหนแล้วนี่ <laughs> หาทางสอดก็ไม่เห็น มันต้องดึงแล้วเนาะ
ครับ งามขนาดครับอืม
สวยงามมาก
ดูมาดูเนาะ
อยู่เป็นกลุ่มกันเลย
ครับ
หลายอีหลีจะเห็ดเนาะ
ครับ ครับ ดอกงามเนาะ
เห็ดตะไคร้ตัวนี้
ดอกสดงามเนาะ งามขนาดครับอืม
สวยงามมาก
ดูมาดูเนาะ
อยู่เป็นกลุ่มกันเลย
ครับ
หลายอีหลีจะเห็ดเนาะ
ครับ ครับ ดอกงามเนาะ
เห็ดตะไคร้ตัวนี้
สรุปผลงานของเราวันนี้ครับเห็ดนาแลครับ
เห็ดนาแล เห็ดหน้าม้อยอีกอะ
เห็ดหน้าม้อยเห็ดหลังแลก็หน้าแลครับ
จ้า
ครับผม
เห็ดรวมเห็ดดินเนาะเห็ดดินเห็ดเครื่องอะนะจ้า
ครับผม ครับผม
สาวแนทยังเสียดายมันอยู่เนาะจ้าก็เลยต้องมาเก็บเบิ่งกำลังออกหลายเนาะ
ครับ
ถ้าแม่นหมดสุดนี่ก็คือสิหมดแล้วเนาะจ้าต้องฝ้าวมาเก็บไว้ก่อนเพราะว่าบนดอยบ้านสาวแนทบ่ออกเนาะ
ครับผมต้องพ่นมาใครออกครับ
จ้า ก็เพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าเก็บเห็ดหลังแหล่ผสมเห็ดแดงสลับกันไปเนาะจ้า
ครับผม
มื้ออื่นเขาก็สิไปกอกับบ่ฮู้ว่าสิมาหนีเนาะมาหนีก่อนเนาะจ้าอีกมื้อเดียวก็คือสิหมดล่ะ
ครับ ครับ ครับผม
มึง
ครับสำหรับ คลิปวันนี้ครับ
เดี๋ยวเห็ดแดงออกได้หลายก่อน
ครับผม
คอยไปเก็บให้มึงนะจ๊ะเนาะกำลังเห็น สองดอกสามดอกอันกำลังขึ้นเนาะจ้ะดอกหน่อยๆมันเนาะ
ครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ขอฝากมีฟังน้องตัวเนอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทางเพจทาง YouTube นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับเราสองคนวันนี้ก็พี่บ้านพี่จองกันเนาะครับผม ไว้บ้านใหม่มือใหม่ป้ากันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
นี่ มือสันเนี่ยดำหมดเนาะ
เก็บเห็ดอันนี้นี่อู้สุดยอดเลย
<laughs> เก็บ เก็บเห็ดดินครับนี่
อยู่ในดิน
ครับ แล้ว
งามๆอยู่เลยหนุ่มๆอยู่